สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องของพีวิถีพอเพียงอีกรอบนึงครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดระบบระบายน้ำในการเลี้ยงปลาดุกในบอพลาสติกพี่น้อง มาเบิ่งกันครับว่าพีวิถีพอเพียงใช้วิธีการระบายน้ำแนวใดมาเบิ่งกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นการเลี้ยงปลาดุกในบอพลาสติกนะพี่น้องเนาะความกว้างมันอยู่ที่2เมตรความยาวอยู่ที่4เมตรนะครับ ผมใส่วิธีเฮ็ดอยู่2บอเนื่องจากว่าพลาสติกดำเฮาบ่สามารถที่จะกว้างพอ4คูณ4เมตรเนาะพี่น้องเนาะผมก็เลยเฮ็ดเป็น2บอพี่น้องความลึกอยู่ที่50เซนเด้อพี่น้องเด้อนะครับการขังน้ำก็จะอยู่ประมาณ30ถึง40เซนเนาะครับเนาะเฮาสามารถเลี้ยงปลาดุกได้อยู่บอละ300ถึง400ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ครับมาเบิ่งใกล้ๆครับผมตรงนี้ผมจะเฮ็ดเป็นการเชื่อมต่อของท่อ PVC 2คูณ2เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยท่อ2นิ้วนะครับตัวนี้ครับ ใส่ระบบเจาะทะลุหากันเพื่อระบายน้ำจากบ่อนี้ ไปหาบ่อนั่นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึงเขาจะระบายแบบใดก็คือจะระบายจากบ่อนั่นลงสู่ส่วนล่างของพื้นที่ที่ต่ำสุดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใส่ไดสูบน้ำ ใส่โซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องตัวนี้เขาสามารถผลัก ท่อ PVC 2 นิ้วลงปั๊บเวลาเขาจะระบายน้ำเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันก็จะไหลออกข้างนอกไปสู่ส่วนที่มันต่ำที่สุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ย่างไป หันมาถ่ายหน้าก็ได้ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อ้าวนี่ครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่ระบายออกสู่เบื้องนอกเด้อพี่น้องเด้อออกสู่ข้างนอกครับผมนั่นก็คือการใส่ท่อ PVC คือกันเด้อ นี่แหละครับผมจะเชื่อมขุดหลุมเชื่อมออกมานะครับในส่วนที่มันต่ำที่สุดของบ่อปลาเฮานะพี่น้องเนาะเนี่ยมาตรงใกล้ๆครับผมนี่ครับ เป็นท่อ PVC ผมก็จะโค้งงอไปตามระบบแล้วก็ขุด ให้มัน slope ไปจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะระบายไปลงน้ำคลองใส่ไก่นะครับ นี่ลักษณะนี้ครับพี่น้อง เพื่อเฮาต้องการ เวลาที่เฮาต้องการเนาะ มาเบิ่งกันครับ วิธีของผมเนาะ สมมุติว่าเบิ่งใกล้ๆครับ สมมุติว่าเนาะพี่น้องเนาะสมมุติว่า เวลาเฮา ได้เวลาที่จะระบายน้ำมึงใส่เวลาระบายอยู่ประมาณ1อาทิตย์ นะครับ หรือ1สัปดาห์นั่นแหละพี่น้อง สมมุติว่าน้ำมันดำเขาอยากระบายน้ำปกติเขาจะอยู่จังซี่นะครับเด้อ นี่พี่น้อง ท่อ PVC 2นิ้วผมจะตั้งไว้ลักษณะนี้เปิดน้ำใส่มันก็จะขังเลี้ยงปลาได้สมมติว่าน้ำสกปรกเขาต้องการระบายน้ำเขาก็ผลัก ท่อ PVC ลงแบบนี้นะพี่น้อง นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับกาลักน้ำเพราะว่าน้ำมันจะไหลเข้าสู่ท่อ PVC ที่สูงไปลงที่ต่ำเนาะพี่น้องเนาะนี่ละคือเป็นการบริหารจัดการในการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะ การใส่เวลาเลี้ยงเขาก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณ 3-4 เดือนเนาะพี่น้อง ตรงนี้เขาก็สามารถจับขายได้แล้วขนาดโตปลาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง มาพี่แฮกมาเบิ่งนี้ นะจะจับได้บ่นี่น้ำมันบ่ทันเบิดครับกำลังระบายอยู่ นี่เบิ่งพี่น้อง นี่ใส่ปลา3 เดือนพี่น้อง เห็นไหมครับ ไส้นี่ก็สามารถจับขายได้เด้อพี่น้องเด้อประมาณ7 โตโลถึง8 โตโลพี่น้องนี่ครับ1 กิโลกิโลกรัมละ70 ถึง 80 บาทเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือการบริหารจัดการน้ำการเลี้ยงปลาดุกข้อสำคัญมันก็คือ การระบายน้ำให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะระบายแบบใดเพื่อประหยัดต้นทุนในการบริหารจัดการของเฮานั่นแหละครับ มื้อนี้กับพ่อกันกับกิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกแบบพีวิถีพอเพียง ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับช่องพีวิถีพอเพียงในเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวกับเกษตรผสมผสานมื้อนี้ได้ความรู้จากการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกมาฝากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไป สวัสดีครับ